สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หก ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่หกแล้วเนาะของการเรียนการสอนนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของไฟฟ้ากระแสนะคะ แต่เราจะขึ้นในหัวข้อใหม่นะคะ ก็คือ หัวข้อเรื่องเครื่องมือวัดทางไฟฟ้านั่นเองนะคะอ่ะ เราไปดูกันนะคะว่า อ่า เครื่องมือวัดทางไฟฟ้าเนี่ย เราไปดูกันนะคะว่าเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ และปัจจุบันเนี่ยเขาใช้อะไรในการวัดนะคะ ดัดแปลงอะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จากรูปนะคะจะเห็นได้ว่ามีแกนวอนแกลแวนอมิเตอร์นะคะโวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์ใช่ไหมแล้วก็มัลติมิเตอร์อ่ะซึ่งโวลต์มิเตอร์เนี่ยก็เอาไปวัดอะไรคะความต่างศักย์นั่นเองแอมมิเตอร์ก็ วัดกระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะแล้วก็โอห์มมิเตอร์นะคะวัดความต้านทานนะคะส่วนมัลติมิเตอร์เนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือวัดที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยจะมีแบบดิจิตอลแล้วนะคะก็คือเป็นแบบวัดแล้วได้ตัวเลขออกมาเลยนะคะไม่ต้องไปดูเข็มให้ยุ่งยากเนาะก็คือมัลติมิเตอร์ก็จะใช้ในการวัด วัดได้ทั้งโวลต์มิวัดได้ทั้งความต่างศักย์นะคะกระแสแล้วก็ ความต้านทานในเครื่องเดียวเลยนะคะ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะคะถูกดัดแปลงมาจากแกนแวนแกลแวนอมิเตอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามันดัดแปลงยังไงนะคะ อ่ะเริ่มแรกเนี่ยก็คือมีแกลแวนอมิเตอร์ถูกไหมคะอ่ะ จากรูปเนี่ยก็คือเป็นแกลแวนอมิเตอร์นะคะซึ่งแกลแวนอมิเตอร์เนี่ยก็ภายในเนี่ยจะประกอบไปด้วยขดลวดนะคะแล้วก็ขั้วแม่เหล็กนั่นเองอ่ะ เห็นไหมเห็นขดลวดไหมแล้วก็ขั้วแม่เหล็กก็จะมีขั้วเหนือแล้วก็ขั้วใต้นะคะอ่ะ ตรงนี้จะเป็นขั้วแม่เหล็กนะคะขั้วแม่เหล็ก แล้วก็ ที่ติดอยู่กับขดลวดก็คือมีเข็มชี้นะคะเข็มชี้แล้วก็ตรงที่เป็นขีดขีดนี่ก็เป็นอ่าสเกลนะคะสเกลที่ เราจะวัด วัดค่าของมันออกมาได้นะคะอ่า ซึ่งเมื่อนำเครื่องนี้ไปวัดนะคะอ่าจะเกิดกระแสไฟฟ้าเนี่ยผ่านเข้าไปในขดลวดนะคะ แล้วอ่าจะทำให้ขดลวดเนี่ย อ่าเหนี่ยวนำกับขั้วแม่เหล็กนะคะแล้วก็ทำให้เข็มที่ติดอยู่ในขั้วแม่เหล็กเนี่ยชี้เบนไปตามสเกลที่เราวัดได้นั่นเองนะคะอ่า ถ้าเราต้องการวัดกระแสไฟฟ้าถูกไหมคะดูจากรูปด้านขวามือนะคะถ้าเราต้องการวัดกระแสไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะนำแกลวานอมิเตอร์เนี่ยไปต่อ กับ ต่ออนุกรมกับวงจรนะคะส่วนถ้าเราจะ วัดความต่างศักย์นะคะเขาก็จะนำกัลวานอมิเตอร์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะไปต่อ ขนานกับวงจรนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ของกัลวานอมิเตอร์นะคะลืมบอกไปนิดนึงนะคะสัญลักษณ์ของกัลวานอมิเตอร์นะคะก็คือเป็นรูป วงกลมแล้วก็เป็นตัว G อย่างนี้นะคะตัว G อยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีขาเชื่อม สองขานะคะซ้ายขวา มีขาเชื่อมสองขาซ้ายขวาอย่างนี้นะคะภายในกัลวานอมิเตอร์นะคะก็จะมีตัวต้านทานนะคะที่เรียกว่า อาร์ จี นะคะถ้ากระแสไหลเข้านะคะก็คือค่ากระแส ไอ จี นั่นเองนะคะ การนำกัลวานอมิเตอร์ไปวัดค่านะคะจะวัด ได้สูงสุดอยู่ที่ศูนย์ถึงค่า ไอ จี นะคะ ไอ จี ก็คือค่ากระแสของกัลวานอมิเตอร์นั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเรานำไปวัดค่าความต่างศักย์เนี่ยจะวัดอยู่ได้ที่ศูนย์ถึง วี จี นะคะ วี จี ก็คือค่าความต่างศักย์สูงสุดของกัลวานอมิเตอร์นั่นเองค่า ความ ต่างศักย์ สูงสุดนะคะของ กัลวานอมิเตอร์นะคะก็คือ G นั่นเองอ่า ซึ่งนะคะกัลวานอมิเตอร์เนี่ยจะวัดกระแสไฟฟ้าแล้วก็ความต่างศักย์เนี่ยได้ไม่เกิน ไอ จี แล้วก็ วี จี นะคะซึ่งมีค่าน้อยมากๆนะคะแต่ถ้าเราต้องการวัดค่าที่มันมีค่ามากกว่านั้นล่ะเราจะทำยังไงนะคะ แต่ถ้าเรายังใช้เครื่องของกัลวานอมิเตอร์เนี่ยไปวัดอยู่นะคะ วัดเกินค่าที่มันวัดได้เนี่ยเครื่องเนี่ยจะพังนะคะเขาจึงมีการดัดแปลง เครื่องมือวัดขึ้นมานะคะ เครื่องมือวัดเครื่องมือแรกก็คือเรียกว่าแอมมิเตอร์นะคะ แอมมิเตอร์ มาดูนะคะว่าแอมมิเตอร์เนี่ยดัดแปลงยังไงนะคะ การดัดแปลงแอมมิเตอร์เนี่ยจะนำตัวต้านทานนะคะที่เรียกว่า shunt นะคะ นำตัวต้านทานที่เรียกว่า shunt นะคะหรือ อาร์ เอส เนี่ยมาต่อขนานกับกัลวานอมิเตอร์นะคะ จากดูจากรูปด้านขวามือนะคะ จะเห็นได้ว่า เขาจะนำตัวต้านทานนี้นะคะ shunt นะคะ อาร์ เอส หรือเรียกว่า อาร์ เอส เนี่ยมาต่อขนานกับกัลวานอมิเตอร์นะคะเพื่อแบ่งกระแสไฟฟ้านะคะที่จะวัดเนี่ยออกเป็นสองส่วนนะคะ ซึ่ง กระแสไฟฟ้าที่เราต้องการวัดเนี่ยก็กระแสไฟฟ้าสูงสุดที่เราจะวัดก็คือ ค่า I ถูกไหมค่า I พอเรานำ shunt มาต่อ ขนานกับกัลวานอมิเตอร์ถูกไหมคะกระแสก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองทางเห็นไหมคะ เราก็จะสามารถวัดได้ พอวัดค่าได้เนี่ยเราก็เอาค่ามารวมกันก็จะได้ค่ากระแสไฟฟ้าสูงสุดที่เราต้องการนั่นเองนะคะ เห็นไหมอ่านี่จากรูปด้านซ้ายมือนะคะก็วงจรปกติของเรานะคะก็จะมีเซลล์ไฟฟ้าถูกไหมแล้วก็ต่อกับตัวต้านทานจากรูปที่หนึ่งนี้นะคะ พอมาจากอพอมารูปที่สองนะคะ เราต้องการวัดนะคะเราก็จะนำแกลวานอมิเตอร์นะคะต่อ อนุกรมกับ วงจรถูกไหมแล้วก็ นำตัวต้านทานที่เรียกว่า shunt ตรงนี้นะคะต่อขนานกับแกลวานอมิเตอร์นะคะเราก็จะวัดค่ากระแสไฟฟ้าที่ เซลล์ไฟฟ้าจ่ายให้วงจรเนี่ยออกมาได้นะคะตรงนี้เป็นกระแส รวมนะคะ เจอทางแยกก็แบ่งเป็นสองทางนะคะก็ได้ ไอ เอส แล้วก็ I อ่าแล้วก็ ไอ จี นะคะอ่าแสดงว่า I ที่เราต้องการวัดใน I รวมเนี่ยจะได้เท่ากับ ไอ จี นะคะบวกกับ ไอ เอส นั่นเองนะคะ อ่าซึ่ง ถ้าเราต้องการถ้าโจทย์ต้องการหานะคะต้องการหา ไอ เอส เนี่ยว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะแล้วก็ จะได้ว่า ไอ เอส เท่ากับ I รวมนะคะลบกับ ไอ จี นั่นเองอ่า สูตรนี้นะคะอ่าโอเคต่อไปนะคะเนื่องจากเนี่ยเราต่อกัลวานอมิเตอร์ถูกไหมต่อขนานกับ shunt ค่ะ ต่อไปนะคะเราเนี่ยนำ shunt เนี่ยมาต่อขนานกับกัลวานอมิเตอร์นะคะซึ่งการต่อขนานกันเนี่ยจะทำให้ค่าของ V เนี่ยเท่ากันถูกไหมจากที่เราเรียนมานะคะในเรื่องของ การต่อวงจรนะคะอ่าถ้านำมาต่อขนานกันเนี่ย V จะเท่ากันจะได้ว่านะคะ วี จี เนี่ยจะเท่ากับ วี เอส นั่นเองนะคะอ่าเมื่อ วี จี เท่ากับ วี เอส นะคะจากกฎของโอห์มนะคะจาก V เท่ากับ ไอ อาร์ เนี่ย จะได้ว่า ไอ จี อาร์ จี นะคะจะเท่ากับ ไอ เอส อาร์ เอส นะคะ อ่าแล้ว แล้วจาก ไอ เอส เท่ากับ I รวมลบ ไอ จี นะคะจะได้ว่า ไอ จี อาร์ จี นะคะจะเท่ากับ I รวม ลบ ไอ จี นะคะ คูณอยู่กับ อาร์ เอส นั่นเองอ่า สมการนี้นะคะที่เราจะได้ใช้บ่อยๆนะคะ โอเค ดอกจันไว้สามดอก อ่า อ่าพอเรารู้สูตรแล้วนะคะเราก็ ไปดูโจทย์กันต่อเลยนะคะ อ่าโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า โจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าเขาต่อแกลแวนอมิเตอร์เนี่ยเครื่องนึงความต้านทาน อาร์ จี นะคะเก้าร้อย โอห์มอ่า ต่อ อาร์ จี เก้าร้อย โอห์ม กระแสไฟฟ้าเนี่ยผ่านสูงสุด สิบ ไมโครแอมป์นะคะ กระแสไฟฟ้าตอนแรกเนี่ยผ่านสูงสุด สิบ ไมโครแอมป์ถูกไหมก็คือค่าอะไรคะ ค่า ไอ จี นั่นเองอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการกระแสไฟฟ้า หนึ่งร้อย ไมโครล่ะ อ่าถ้าเราต้องการกระแสไฟฟ้า หนึ่งร้อย ไมโคร หนึ่งร้อย ไมโครก็คือ I รวมนะคะ ผ่านต้องใช้ความต้านทาน อาร์ เอส เท่าไหร่นะคะอ่า จากสูตร จากสูตรนะคะ เราต้องการหา อาร์ เอส ถูกไหมจากสูตรนะคะ ไอ จี อาร์ จี นะคะ เท่ากับ I รวมลบ ไอ จี คูณอยู่กับ อาร์ เอส นะคะอ่า เราจะได้ว่า อาร์ เอส นะคะ เท่ากับ ไอ จี คืออะไรคะ สิบ ไมโครแอมแปร์นะคะ สิบ ไมโครแอมแปร์ อ่าติดไว้ก่อนไมโครแอมป์ คูณอยู่กับ อาร์ จี ก็คือ เก้าร้อย โอห์มนะคะ หาร หารด้วย I รวมก็คือ หนึ่งร้อย ไมโครแอมป์นะคะ ลบกับ ไอ จี ก็คือ สิบ ไมโครแอมป์ จะเห็นได้ว่า ไมโครกับไมโครเนี่ยตัดกันได้นะคะ แล้วก็ตัดเลย โอเค สิบคูณกับ เก้าร้อย ได้ เก้าพัน นะคะ หารกับ สิบ ลบกับหนึ่ง อ่า หนึ่งร้อย ลบกับ สิบ นะคะ ได้ เก้าสิบ นะคะ หารกันออกมาได้เท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์มนั่นเอง อ่า อาร์ เอส เท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์มนะคะ ก็ตอบ อ่า แล้วก็มาดูนะคะว่า หนึ่งร้อย โอห์มเนี่ยมีอยู่สองช้อยนะคะ ก็คือกอไก่กับคอควาย แต่นะคะ อาร์ เอส เนี่ยชั้นเนี่ยเขานำไปทำอะไรกับกัลวาโนมิเตอร์คะยังเขาต่ออะไรกับกัลวาโนมิเตอร์ จากที่เราเรียนมานะคะ จะแปลงจะดัดแปลงเครื่องมือเนี่ย เราจะต่อ อาร์ เอส ขนานกับกัลวาโนมิเตอร์นั่นเองอ่า จากนั้นเราก็จะตอบได้นะคะ ตอบข้อกอไก่นะคะอ่า โอเค อ่ามาต่อกันที่ข้อสองนะคะ ข้อสอง ข้อสองนะคะ เขาบอกว่า แอมมิเตอร์เนี่ยวัดกระแสไฟฟ้าได้หนึ่งมิลลิแอมป์ถูกไหมอ่าแอมมิเตอร์ใช้แอมมิเตอร์วัดนะคือวัดค่า I รวมนะคะ ต้องใช้ความต้านทานชั้นเนี่ยสิบโอห์มก็คือใช้ อาร์ เอส สิบโอห์มนะคะแอมมิเตอร์วัดกระแสได้หนึ่งมิลลิแอมป์เนี่ยต้องใช้ชั้นสิบโอห์มนะคะ ต่อขนานกับกัลวาโนมิเตอร์นะคะ ซึ่งมีความไวหนึ่งร้อยไมโครแอมป์นะคะ ก็คือ แกลวานอมิเตอร์ซึ่งมีความไวก็คือ ไอ จี นะคะ ก็คือ กระแสไฟฟ้าของแกลวานอมิเตอร์นะคะ อยากทราบว่าความต้านทานของแกลวานอมิเตอร์เนี่ยมีค่าเท่าใดนะคะ ก็คือเขาให้หา อาร์ จี ถูกไหมคะ จากสูตรของเรานะคะ ไอ จี อาร์ จี เท่ากับ ไอ เอส อาร์ เอส นะคะอ่า แล้ว ไอ เอส ของเราก็คือ I รวมลบ ไอ จี ถูกไหมคะ แล้วก็คูณอยู่กับ อาร์ เอส นะคะ ซึ่งตัวที่เขาให้หานะคะ ซึ่งตัวที่เขาให้หาก็คือ อาร์ จี ถูกไหม R แล้วก็ย้าย ไอ จี มาฝั่งนี้เลยนะคะ I รวมลบ ไอ จี คูณกับ อาร์ เอส หารด้วย ไอ จี นะคะ ซึ่ง อ่า ซึ่ง I รวมน่ะโจทย์บอกมาว่าวัดได้หนึ่ง มิลลิก็คือคูณสิบกำลังลบสามนะคะ อ่า ลบอยู่กับ ไอ จี ก็คือ หนึ่งร้อยคูณสิบกำลังลบหกนะคะ อ่า ทั้งหมดเนี่ยคูณอยู่กับ อาร์ เอส ก็คือสิบโอห์มนะคะ หารด้วย หนึ่งร้อยคูณสิบกำลังลบหกนะคะ อ่า หนึ่งร้อยคูณสิบกำลังลบหกก็ตัดกันได้เหลือลบสี่นะคะ อ่า เหลือลบสี่ จากนั้นข้างบนจะลบกันได้เนี่ย ต้องทำให้เลขคีย์กำลังเท่ากันก็คือหนึ่ง ลบกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ทั้งหมดคูณ สิบกำลังลบสามนะคะ แล้วก็คูณอยู่กับ สิบนะคะ ข้างล่างนะคะ หารด้วย อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสามเหมือนกันนะคะ แล้วข้างบนกับข้างล่างคูณสิบกำลังลบสามเนี่ยก็ตัดกันได้เลยนะคะ หนึ่งลบศูนย์จุดหนึ่งได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า นะคะ ศูนย์จุดเก้า คูณอยู่กับสิบนะคะ แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ อ่า จะได้เท่ากับ เก้า คูณสิบนะคะ ได้เท่ากับ เก้าสิบ โอห์มนั่นเอง อ่า ก็ตอบนะคะ ตอบข้อ ขอไข่นะคะ โอเค เรียบร้อย ข้อสองนะคะ อ่า ต่อไปมาดูเครื่องมือ อ่า ชิ้นต่อไปกันนะคะ เครื่องมือชิ้นต่อไปที่ถูกดัดแปลงนะคะ ก็คือ โวลต์มิเตอร์นั่นเองนะคะโวลต์มิเตอร์นะคะมาดูว่าเขาดัดแปลงยังไงนะคะ การดัดแปลงโวลต์มิเตอร์จากแกลแวนอมิเตอร์นะคะก็คือนำนะคะตัวต้านทานนะคะที่เรียกว่า อาร์ เอ็ม เนี่ย ที่เรียกว่า multiplier นะคะหรือ อาร์ เอ็ม เนี่ยมาต่ออนุกรมกับ แกลแวนอมิเตอร์แกลแวนอมิเตอร์นะคะเพื่ออะไรนะคะเพื่อแบ่งความต่างศักย์นะคะออกเป็นส่วนๆนะคะแล้วก็วัดวัดทีละส่วนนะคะแล้วค่อยนำมาบวกกันนะคะอ่าเพราะว่าเราไม่สามารถวัด วัดทั้งหมดได้เลยนะคะเพราะว่า แกลแวนอมิเตอร์เนี่ยอย่างที่บอกมันวัดได้จำกัดเนาะเขาก็เลยนำ อาร์ เอ็ม นะคะมาต่อ อนุกรมนะคะแล้วก็แบ่ง ความต่างศักย์นั่นเองอ่ะแบ่งยังไงมาดูนะคะ ตัวนี้นะคะที่นำมาต่ออนุกรมนะคะก็จะได้เป็น วี เอ็ม นะคะ อ่าตัวนี้แกลวานอมิเตอร์ก็คือ วี จี นะคะ โอเค แล้วทั้งหมดที่เราต้องการเนี่ยความต่างศักย์ที่เราต้องการตรงนี้นะคะก็คือ V รวมนั่นเองนะคะ V รวม ดังนั้นนะคะจะได้ว่ากระแส พูดผิดนะคะดังนั้นนะคะจะได้ว่าความต่างศักย์สูงสุดที่เราต้องการนะคะเท่ากับ วี เอ็ม บวกกับ วี จี นั่นเองนะคะ ตรงนี้ครูก็สรุปให้นะคะว่า เราต้องต่อนะคะ ถ้าเรามีวงจรนะคะเนี่ยมีวงจรไฟฟ้าของเรานะคะซึ่งประกอบไปด้วยเซลล์ไฟฟ้าถูกไหมเซลล์ไฟฟ้า ให้กระแสไปนะคะกระแสไหลไปนะคะผ่านตัวต้านทาน R นะคะ ซึ่งถ้าเราต้องการวัดตัวต้านทานตัวนี้นะคะแต่ว่า พูดผิดแหละ ซึ่งนะคะถ้าเราต้องการวัดความต่างศักย์ ตกค่อม R ตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราต้องการวัดค่าความต่างศักย์ของวงจรนี้ถูกไหมเราก็ต้องอ วัดค่อมตัวต้านทาน R ใช่ไหมคะแต่ ถ้าค่า ถ้าค่าความต่างศักย์เนี่ยมันเกินลิมิตของแกลแวนอมิเตอร์นะคะเขาก็จะนำ อาร์ เอ็ม เนี่ยมาต่อนะคะ อนุกรมกับค่าของ แกลวานอมิเตอร์ตรงนี้ อาร์ จี ตรงนี้นะคะแกลวานอมิเตอร์ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะแบ่งความต่างศักย์ออกเป็นสองส่วนแล้วก็วัดสองส่วนนี้แล้วก็นำสองส่วนนี้มาบวกกันนั่นเองอ่า ก็จะได้ว่าต่อแกลวานอมิเตอร์ขนานตัวต้านทานในวงจรนะคะ แล้วก็นำมัลติพลายเออร์ที่เรียกว่า อาร์ เอ็ม เนี่ยมาต่ออนุกรมกับแกลวานอมิเตอร์นั่นเองนะคะ จะได้ว่า V รวมนะคะเท่ากับ วี เอ็ม บวกกับ วี จี นั่นเองนะคะ แล้วนะคะ เนื่องจากว่าแกลวานอมิเตอร์นะคะ ต่ออนุกรมกับมัลติพลายเออร์นะคะ จะได้ว่า I รวมนะคะ จะเท่ากับ ไอ เอ็ม นะคะ เท่ากับ ไอ จี นะคะ ก็คือกระแสเนี่ย ถ้าต่ออนุกรมกันนะคะ กระแสจะเท่ากันนะคะ อ่า เหมือน ก็คือเราอิงมาจากเรื่องของอะไรคะ การต่อตัวต้านทานนั่นเองนะคะ ต่อแบบอนุกรม I เท่านะคะ แล้วนะคะ จากข้างบนนะคะ V รวม V รวมเท่ากับ V รวมเท่ากับ วี เอ็ม บวก วี จี ถูกไหมคะ อ่า จะได้ว่า จะได้ว่า จากกฎของโอห์มนะคะ V เท่ากับ ไอ อาร์ จะได้ว่า ไอ เอ็ม อาร์ เอ็ม นะคะ บวกกับ ไอ จี อาร์ จี นะคะ V รวมของเราเนี่ย จะได้เท่ากับ ไอ เอ็ม อาร์ เอ็ม บวก ไอ จี อาร์ จี นะคะ แล้วกระแสเนี่ยเท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะ เราก็เลยดึงออกมานะคะ ดึงออกมาเป็นค่าค่าหนึ่งก็คือค่า ไอ เอ็ม ก็ได้หรือค่า ไอ จี ก็ได้นะคะ คูณอยู่กับ อาร์ เอ็ม บวกกับ อาร์ จี นั่นเองนะคะ อ่า โอเค ก็สูตรนี้ก็ดอกจันไว้นะคะ ดอกจันไว้สามดอก โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูโจทย์กันดีกว่า โอเค รู้ทฤษฎีแล้วมาดูโจทย์กันดีกว่านะคะ โจทย์ข้อแรกนี้เขาบอกว่า แกลแวนอมิเตอร์เครื่องหนึ่งเนี่ยมีความต้านทาน หนึ่งพัน โอห์มนะคะ ก็คือ อาร์ จี นั่นเองนะคะ วัดกระแสไฟฟ้าสูงสุดได้ หนึ่งร้อย ไมโครนะคะ กระแสไฟฟ้าสูงสุดก็คือค่า I นั่นเองนะคะ จงหาขนาดของความต้านทานที่นำมาต่อกับแกลวานอมิเตอร์นี้นะคะ เพื่อดัดแปลงให้เป็นโวลต์มิเตอร์ที่วัดความต่างศักย์ได้สูงสุด หนึ่ง โวลต์นะคะ ก็คือวัดความต่างศักย์สูงสุดก็คือค่า V นั่นเองนะคะ ค่า V รวมของเรานะคะ ความต่างศักย์สูงสุด เขาให้หาขนาดของความต้านทานที่จะนำมาต่อนะคะ ก็คือ อาร์ เอ็ม นั่นเอง พอเราต้องการนำ อาร์ เอ็ม มาต่อกันแกลวานอมิเตอร์เนาะ อ่ะ เขาให้หา อาร์ เอ็ม ถูกไหมคะ ที่เรารู้ก็คือจากสูตร V รวมนะคะ เท่ากับ I คูณกับ อาร์ เอ็ม บวก อาร์ จี นะคะ V รวมของเราก็คือ หนึ่ง โวลต์นะคะ I ของเราก็คือ หนึ่งร้อย ไมโคร ก็คือคูณ สิบกำลังลบหกนะคะ คูณอยู่กับ อาร์ เอ็ม เราต้องหานะคะ แล้วก็บวกกับ หนึ่งพัน โอห์มนะคะ ก็คือ อาร์ จี นะคะ ก็ตัดเลขเหลือ สิบกำลังลบสี่นะคะ โอเค แล้วก็ย้ายมาหารฝั่งนี้ หนึ่งส่วน หนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่นะคะ เท่ากับ อาร์ เอ็ม บวก หนึ่งพัน หนึ่งส่วนหนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่ได้ ย้ายสิบกำลังลบสี่ขึ้นไปได้เหลือ ได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งหมื่นนะคะ เท่ากับ อาร์ เอ็ม บวก หนึ่งพัน นะคะ ดังนั้น อาร์ เอ็ม ของเราก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นลบหนึ่งพัน นะคะ ลบกับ หนึ่งพัน นะคะ ได้เท่ากับ เก้าพัน โอห์มนั่นเอง อ่า ก็ตอบนะคะ เราก็ต้องนำ มัลติพลายเออร์นะคะ มีค่า เก้าพัน โอห์มนะคะ ไปต่อนะคะ ถึงจะวัดค่าความต่างศักย์ได้สูงสุด หนึ่ง โวลต์นะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ ข้อสอง เขาบอกว่าแกลวานอมิเตอร์เครื่องหนึ่งเนี่ยมีความต้านทาน ศูนย์จุดสอง โอห์มนะคะ แกลวานอมิเตอร์มีความต้านทานก็คือค่า อาร์ จี นะคะ ค่าของความต้านทานของแกลวานอมิเตอร์นะคะ กระแสไฟฟ้าสูงสุดที่ไหลผ่านเนี่ยได้มีค่า ห้าสิบ มิลลิแอมป์นะคะ ก็คือค่า I นั่นเองนะคะ ต้องหาความต้านทานเท่าไรนะคะ มาต่อแกลวานอมิเตอร์นี้นะคะ ก็คือหา อาร์ เอ็ม เหมือนเดิมนะคะ เพื่อวัดความต่างศักย์สูงสุดนะคะ ก็คือ V รวมนั่นเอง V สูงสุดนะคะ ได้ หนึ่งร้อย มิลลิโวลต์นะคะ จากสูตรเดิม จากข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือ V รวมนะคะ เท่ากับ เท่ากับ I นะคะ คูณกับ อาร์ เอ็ม บวก อาร์ จี นะคะ I ของเรานะคะ โจทย์ให้มาเป็น ห้าสิบ มิลลิ ก็คือคูณ สิบกำลังลบสามนะคะ อาร์ เอ็ม ของเราโจทย์ให้หานะคะ แล้วก็บวกกับ อาร์ จี คือ ศูนย์จุดสอง โอห์มนะคะ V รวมก็คือโจทย์ให้มาเป็น หนึ่งร้อย มิลลิโวลต์ ก็คือคูณ สิบกำลังลบสามนะคะ จากนั้นเนี่ยย้าย ห้าสิบ คูณ สิบกำลังลบสาม ไปหารนะคะ จะได้ หนึ่งร้อย คูณ สิบกำลังลบสาม หารอยู่กับ ห้าสิบ คูณ สิบกำลังลบสาม นะคะ จะเท่ากับ อาร์ เอ็ม บวก ศูนย์จุดสอง อ่า จะได้ว่า อาร์ เอ็ม จะเท่ากับ สิบกำลังลบสาม ก็ตัดกันนะคะ ห้า หารกับ สิบ ได้ สอง นะคะ ได้ สอง นะคะ แล้วก็ย้าย ศูนย์จุดสอง มาลบนะคะ ลบกับ ศูนย์จุดสอง นะคะ จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปด โอห์มนั่นเอง อ่า จะได้ว่า อาร์ เอ็ม เท่ากับ หนึ่งจุดแปด โอห์มนะคะ ก็เป็นคำตอบนะคะ อ่า โจทย์ก็มีประมาณนี้นะคะ ต่อไปไปดูอีกเครื่องมือวัดเครื่องมือหนึ่งนะคะ ก็คือมัลติมิเตอร์นะคะ แต่ครูลืมบอกไปนะคะ จริงๆมันมีตัวหนึ่งที่ที่พูดไว้ตอนต้นก็คือมี โอห์มมิเตอร์ถูกไหมคะ ซึ่งโอห์มมิเตอร์ก็จะดัดแปลงจากแกลวานอมิเตอร์ใช่ไหมคะ เขาจะนำมาต่อกับแบตเตอรี่แล้วก็ตัวต้านทานนะคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเขาจะสร้างวงจรเพื่อให้ แอมมิเตอร์โวลต์มิเตอร์ แล้วก็โอห์มมิเตอร์เนี่ยมันอยู่มาอ่ามันมาอยู่ในเครื่องเดียวก็คือใช้เครื่องมือเครื่องมือเดียวในการวัดได้เลยนะคะ ก็คือ เรียกว่ามัลติมิเตอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งมัลติมิเตอร์นะคะ ที่ดัดแปลงมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะเป็นแบบเข็มนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็คือวัดออกมาแล้วก็ได้ค่าที่เป็นตัวเลขออกมาเลยนะคะ ซึ่งวิธีการ วิธีการตั้งค่าปุ่มหรือการวัดเนี่ยก็เดี๋ยวให้นักเรียนไปศึกษาดูก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบเข็ม ที่เป็นสเกลแล้วก็แบบที่วัดออกมาเป็นตัวเลขได้เลยนะคะ ก็มีความแตกต่างกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปศึกษาล่วงหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ในห้องนะคะ ก่อนสอบกลางภาคนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแลบกันเนาะโอเคเดี๋ยวก็ค่อยค่อยมาเรียนรู้กันตอนนั้นเลยนะคะ เครื่องมือวัดที่เรียกว่ามัลติมิเตอร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็ ให้ พิมพ์ไว้ใน ความคิดเห็นในชั้นเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวครูเข้าไปตอบนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ